สวัสดีครับอยู่กับช่อง M Channel ครับวันนี้นะครับรอบจัดส่งคราดติดรถไถนะครับเป็นรุ่นคูโบต้าครับ นี่ครับคูโบต้า L3608 นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น คราดตรงรุ่นนะครับ M ส.เจริญการช่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะใส่ได้ในส่วนของรุ่น34แรง36แรง40แรงนะครับก็เป็นผาน22นิ้วนะครับ ครับเป็นผานตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งให้ดูนะครับว่า ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับก็ สั่งซื้อช่องทางขนส่งไปนะครับผมส่งสินค้าไปผมก็จะพับคาดแบบนี้ไปนะครับ พับคาดแล้วก็แพ็คห่อกันกระแทกให้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันเลยว่าเราจะติดตั้งกันยังไงนะครับก็ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับก็ยกขึ้น แล้วก็ขันน็อตติดได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่เราจะยึดกันนะครับนี่ครับ ตำแหน่งยึดคือตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับก็เราไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมก็ ประกับตัวนี้นะครับ ถ้ามีสันกระดูก นะครับแบบนี้นะครับก็เอาฝั่งที่ผมเชื่อมเหล็กนะครับสองด้านเนี่ยขึ้นนะครับ นี่ครับก็จะล็อกนะครับนี่ ไม่ให้คาดเราเดินหน้าถอยหลังได้นะครับก็จะเป็นการจับยึดที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะครับรุ่น36แรงนะครับคูโบต้านะครับ ในการจับยึดนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับตำแหน่งที่เราจับยึดนะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้ใส่กับ รถไถนะครับถ้าใส่กับรถไถเราก็จะเล็งฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราพับขึ้นก็ให้มันอยู่ในแนวของล้อรถนะครับนี่ เวลาเราใส่ผานไถเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้ตำแหน่งคาดปลายของคาดที่พับขึ้นจะอยู่ในแนวล้อรถนะครับสำหรับรุ่นเล็กนะครับ ก็ตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยากครับ ก็ตัวนี้ก็ขันล็อกได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งนู้นก็นะครับตำแหน่งการจับยึดก็ใส่ประกับด้านล่างแล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้ครับแล้วก็การปรับระดับนะครับก็นี่นะครับ การปรับระดับก็มี4ตำแหน่งนะครับเวลาวางคาดลงนะครับแล้วก็ขยับน็อตเบอร์19นะครับ ขยับรูบนรูล่างเพื่อจะให้ฟันตั้งฟันนอนแค่นั้นครับเราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับเพราะว่า อุปกรณ์เราทำออกมาตรงรุ่นกับโครงผานนะครับในส่วนของ รุ่นรถ36แรงอยู่แล้วนะครับ เวลาผมจัดส่ง สินค้าแบบไปรษณีย์หรือว่าเป็นขนส่งของ ธนามัยนะครับก็ ติดตั้งง่ายๆเลยครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคาอุปกรณ์อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ ก็มีค่าจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลอีก 500 บาท รวมเป็น 7,500 บาทนะครับสำหรับรุ่น 34 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ 7,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็จะมีบวกเพิ่มตามขนส่งนะครับ แล้วก็รุ่น 45 แรง 47 แรง 50 แรงก็ราคา 7,500 บาท ก็ไม่เกิน 200 กิโลก็บวกเพิ่มอีก 500 บาท รวมเป็น 8,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น MU 49 ครับ MU 57 M57 แล้วก็ M6240 นะครับ ก็ราคาอุปกรณ์อยู่ที่ 8,000 บาทครับ มีค่าจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลก็บวกเพิ่มอีก 500 บาทนะครับ รวมเป็น 8,500 บาทนะครับ MU นะครับ MU 49 MU 57 M6240 นะครับ ราคาอุปกรณ์ 8,000 บาทนะครับ มีค่าจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลอีก 500 บาท รวมเป็น 8,500 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ฟอร์ดนะครับนิวฮอลแลนด์รุ่นใหญ่นะครับ ใบผาน 26 นิ้ว ราคาอุปกรณ์อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ มีค่าจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลอีก 500 บาท รวมเป็น 9,000 บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ ใครที่อยากจะได้ตอนนี้ก็คือติดตั้งไว้ก่อนได้เลยนะครับ ถึงเวลาใช้งาน ถ้าลูกค้าจะไม่ได้ไปวิ่งหาทางอื่นนะครับ ก็เราผลิตนะครับ โรงงานผลิตอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ จัดทำอุปกรณ์ตรงรุ่นเลยนะครับ ก็ ติดตั้งได้เลย ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube M Channel แล้วก็เพจ Facebook นะครับ M สอเจริญการช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ